สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 13 นะครับข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าคริสตจักรที่เป็นพรนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคราวนั้นในคริสตจักรที่อยู่ในเมืองอันทิโอกมีบางคนที่เป็นผู้พยากรณ์และอาจารย์มีบารานาบัสซิเมโอนที่เรียกกันว่านิเกอร์กับลูซิอัสชาวเมืองไซรีนมานาเอนผู้ได้รับการเลี้ยงดูเติบโตขึ้นด้วยกันกับเฮโรดเจ้าเมืองและเซาโลเมื่อคนเหล่านั้นกำลังนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าและถืออดอาหารและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสสั่งว่าจงตั้งบานาบัสกับเซาโลไว้สำหรับการซึ่งเราเรียกให้เขาทำนั้นเมื่อถืออดอาหารและวางมือบนบานาบัสกับเซาโลแล้วเขาก็ใช้ท่านไปจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าคริสตจักรที่เปาโลอยู่เวลานั้นนะครับก็คือคริสตจักรที่ชื่อว่าอันติโอกเรารู้ว่าคริสตจักรอันติโอกนั้นเป็นคริสตจักรที่เพิ่งเริ่มได้ไม่นานแต่คริสตจักรแห่งนี้เนี่ยนะครับเมื่ออาจารย์เปาโลได้วางรากอย่างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาได้ช่วยกันแบ่งเบาภาระปัญหาในคริสตจักรในเยรูซาเล็มโดยการเรี่ยไรเงินไปช่วยที่นั่นแต่หลังจากที่ท่านเปาโลกลับมาจากเยรูซาเล็มแล้วคริสตจักรได้อธิษฐานกันครับและพระเจ้าได้สั่งให้เปาโลได้ออกไปทำพันธกิจของพระเจ้าเป็นการเริ่มต้นการประกาศของท่านนะครับในการเดินทางครั้งแรกเลยสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าคริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรแห่งพระพรจริงๆนะครับเรามาดูด้วยกันว่าคริสตจักรแห่งนี้เป็นพระพรได้อย่างไงอันที่หนึ่งครับเขาหลากหลายร่วมใจเขามีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือหลากหลายร่วมใจกันครับเนื่องจากว่ามีผู้พยากรณ์มีอาจารย์ผู้พยากรณ์เป็นคนที่กล่าวตามพระวิญญาณทรงนำนะครับแล้วอาจารย์ก็คือคนที่สอนพระคัมภีร์แน่นอนว่าเปาโลและบานาบัสเป็นอาจารย์แน่นอนแต่ขณะเดียวกันก็มีผู้พยากรณ์มาจากที่อื่นด้วยคงจำได้นะครับว่ามีผู้พยากรณ์มากล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการกันดารอาหารแล้วยังมีซิเมโอนที่เรียกว่านิเกอร์นิเกอร์นั้นในภาษาเดิมก็คือดำก็คือเป็นนิโกรนั่นเองนะครับลูซิอัสชาวไซรีนไซรีนนั้นเป็นชาวยิวที่อยู่ในแคว้นในไซรีนที่ลิเบียเนี่ยนะครับซึ่งเราจะสังเกตว่าพวกนี้เป็นคนที่เป็นชาวยิวซึ่งเป็นคนต่างชาติที่มาเคร่งศาสนายิวนะครับมานาเอลเป็นใครมานาเอลเนี่ยนะครับเติบโตได้กับเฮโรดคนนี้อาจจะเป็นชาวอีโดเมียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าพวกเขาแตกต่างกันฟ้ากับดินหลายคนแตกต่างกันแต่เข้ามารวมใจกันทำอะไรครับเข้ามาอธิษฐานด้วยกันนั่นคือสิ่งที่2ครับคือพวกเขาแสวงหาน้ำพระทัยคริสตจักรที่จะเป็นพรต้องเป็นคริสตจักรที่แสวงหาน้ำพระทัยมาร่วมกันนมัสการมาร่วมกันอดอาหารไม่ใช่ทำกิจกรรมอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณสิ่งที่3คือเขาไวต่อพระดำรัสของพระเจ้าเขาไวต่อพระสุรเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเขาได้อนมัสการอยู่พระวิญญาณก็ตรัสสั่งว่าตั้งบานาบัสออกไปกับเซาโลให้ไปทำการที่เราได้เรียกให้เขาทำนั้นพระวิญญาณ ได้ตรัสท่ามกลางเขาพวกเขาไวต่อพระสุรเสียงของพระเจ้าอันที่3เขาไม่ขัดต่อบัญชาของพระเจ้าสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้แม้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสสั่งเขาออกไปแล้วเนี่ยนะครับเขาอาจจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่พวกเขาไม่ยอมขัดขืนพระบัญชาของพระเจ้าเขายอมอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้าแต่สังเกตนะครับปัจจุบันนี้หลายคนไม่ค่อยชอบอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของคริสตจักรแน่นอนเปาโลเป็นคนก่อตั้งคริสตจักรแต่เปาโลได้อธิษฐานร่วมกับคนอื่นและเมื่ออธิษฐานร่วมกับคนอื่นแล้วเขาได้วางมือบนท่านและก็ให้ท่านออกไปทำงานอย่าขัดต่อบัญชาและยอมอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของคริสตจักรครับเพราะนั่นคือคริสตจักรที่จะเป็นพรคนเหล่านั้นเมื่ออยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของคริสตจักรคริสตจักรก็จะเป็นคนที่คอยสนับสนุนเขาด้วยคำอธิษฐานและด้วยทรัพยากรต่างๆวันนี้ได้พูดถึงคริสตจักรที่เป็นพร4ประการครับ 1. หลากหลายร่วมใจ 2. แสวงหาน้ำพระทัย 3. ไวต่อพระดำรัสและ 4. ไม่ขัดต่อพระบัญชาขอใจพรครับ